ตำซั่ว เอ้ยไม่ใช่ตำซั่วอะไรนะก้อยเนาะ ไม่ก้อยหรอก ซาวขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเฉยแหละ ซาวใส่ปลาแดกใส่เครื่องปรุงปลาลองตองแนง อืม คือสมใช่ปะใส่บักนาวหลาย
มันต้องเค็มๆ
โอ้ ก็แบบปลาแดกมาเทใส่ได้ไหม น่ะ อืม
อืม แซ่บแฮง
อร่อย แคบหมูไปเอาแคบหมูมาลูก
ให้
เยอะแยะ
อร่อยท่านผู้ชม
โอ้ โอ้ อร่อยมากเลยท่านผู้ชมประสัน
มันก็บ่เจ็บเด้
อืม ผักกระจอง มือละกำละห้าบาท
เจ็บแฮง พี่น้อง
แกะเลยนะน้องนะ อืมน้ำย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 ำ อืม อืม
เออถูกใจไตถูกตัด
อะไรนะ
อะไรถูกใจไตถูกตัด
อืมดังแรง แรงมาก
ปอกผักกระจอง ปอกผักกระจอง
อืม แบบ จะซื้อมาจากซีกับ
หืม
จะซื้อมาจากซีกับแซ่บ มีประโยชน์นะไฟเบอร์สูง
อร่อยเนาะ บางอันบางอันไม่อร่อยนะ ผักอันเนี้ย
ถ้าผักปลูกเร่งเอาไม่อร่อย
หืม
มันมีแบบเอามาปลูกเอาที่บ้านอ่ะ ไม่อร่อยแบบนั้นอ่ะ อืม อืม ดูดนิ้วโป้นะ พี่น้อง อืม โอ้ อืม
ผู้ถามอะไรแม่
ที่ผ่านไปเท่าไหร่
ไหนนั่นไง
พัดลมหน่อยมันอยู่บนไหนบ้างมันบอก มีสามสามหนึ่งเอาไปเห็นอย่างเยอะทานเยอะ คือต้องซื้อน้ำยา แตงโมให้แม่อีกอันหนึ่ง แตงโมอีกหนึ่ง ศูนย์เก้าหก
ค่ะ
สี่หนึ่งห้า สามสองแปดเก้าเอาอันนี้อีกอันหนึ่งแตงโมสองไปเอาไม่อยู่ เออวางให้พี่เขาที่งง
แตงโม
อีกอันหนึ่งแตงโมสอง